เรื่องเนี้ยผู้หญิงชอบเป็นนะ
อ
คือจะบอกว่าอะไรรู้ไหม
ื ม
ผู้หญิงอะชอบคิดแทนผู้ชายว่าผู้ชายอะอยากได้ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น
อืม
แต่จริงๆแล้วอะ ผู้ชายเขาไม่ได้อยากได้นะ <chuckles> เออ
ข้อ3 คือคิดแทนใช่ไหม
คิดแทน สิ่งที่เราควรทำนะ คิดแทนนี่คือไม่ควรนะ ไม่ควรคิดแทนนะ
อ้าวเหรอ
สิ่ง
อ๋ออย่าคิดแทนใช่ไหม
อย่าคิดแทนผู้ชายนะคะ
เราต้องทำไงฮะ
สิ่งที่เราควรทำก็คือค้นหาความต้องการในสิ่งที่เขาปรารถนาจริงๆ
โอ้อันนี้มันดูเป็นนามธรรมนะยากเหมือนกันนะอย่างเงี้ย
แต่มันไม่ยากนะ
ทำยังไงทำไงมีเทคนิคไงฮะอืม
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะคะ การที่เราเนี่ยทำความเข้าใจนะคะว่าความปรารถนาของเขาอะมันคืออะไร มันไม่ใช่สิ่งที่ผู้หญิงเนี่ยจะไปจู้จี้ในสิ่งที่เขาไม่ต้องการ
อืม
สิ่งที่เราพลาดเลยนะคะ สิ่งที่ผู้หญิงพลาดเลยก็คือว่าเราอะคิดแทนเขาว่าเขาอะต้องการอะไร
อื
แล้วเราสันนิษฐานว่าเขาอยากได้อะไร
ม
มีเรื่องเล่า ที่น่าขำอยู่เรื่องนึง
อืม
นะคะ ก็มีคู่รักอยู่คู่หนึ่งนะคะ เป็นวันเกิดของผู้ชาย
อืม
เป็นวันเกิดของผู้ชาย แล้วก็แฟนก็ถามว่า เธอวันเกิดอะอยากได้อะไร
อื
นะ ผู้ชายก็เป็นคนที่เรียบง่ายอะ
ม
simple อะ
อืม
ไม่ได้แบบชอบแบรนด์เนม ไม่ได้แบบว่าต้องไปกินอะไรหรูๆอะไรเงี้ย ผู้ชายก็บอกว่า
ครับ
ผมอยากกินแค่พิซซ่า
อืม
มีเครื่องดื่มนิดหน่อยนะคะ แล้วเราดูหนัง Netflix ด้วยกัน หลังจากนั้นเราก็
อืม
have something กัน
อืม featuring กันหน่อย
featuring กันนิดนึง ผู้ชายต้องการแค่นั้น
อืม อาจจะไม่ใช่ทุกคน <laughs> อา
แต่ อาจจะไม่ใช่ทุกคนแต่สำหรับคู่รักคู่นี้เนี่ย ผู้ชายเป็นคนที่ simple เรียบง่าย
อืม
แต่ในความเป็นจริงแล้ว ผู้หญิง ก็ไปซื้อกระเป๋าสตางค์ใบใหม่ให้ผู้ชาย
อืม
แต่ว่าสิ่งที่ผู้ชายต้องการนั้นไม่มีเลย
เขาเรียกว่าเหมือนกับมันไม่แมตช์กัน
<chuckles> เอ มันไม่แมทช์กัน